ดอกบานบุรีหรือบานบุรีสีเหลืองนะคะ ก็มีดอกที่สีเหลืองสีสันสดใสมากๆค่ะ ดอกสีเหลืองของดอกบานบุรีเนี่ยก็มีความหมายนะคะ สื่อถึงความสุขและความสมหวังในความรัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักต้นดอกบานบุรีหรือดอกบานบุรีสีเหลืองค่ะ บานบุรีหรือบานบุรีสีเหลืองนะคะ ดอกของเขาค่ะ มีสีเหลืองสีสันสดใสมากๆนะคะ ดังนั้นเขาจึงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางนะคะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายทนทาน ออกดอกงดงามตลอดปีค่ะ ต้นบานบุรีนะคะ เขามีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมนะคะ อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ เขตร้อน และประเทศบราซิลค่ะ ต้นบานบุรีนะคะ ก็จัดเป็นพันไม้พุ่มค่ะ กึ่งเลื้อย หรือเป็นไม้เถานะคะ ลักษณะลำต้นหรือเถาก็จะมีลักษณะกลมเรียบและเป็นสีน้ำตาล ทุกส่วนของต้นมียางสีขาวข้น ลักษณะของใบนะคะ เป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกเรียงรอบข้อ ข้อละ 3-4 ใบนะคะ ปลายใบจะเป็นติ่งแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ แผ่นใบเรียบสีเขียวเป็นมันค่ะ ส่วนดอกนะคะ ออกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบค่ะ และปลายกิ่ง กลีบเลี้ยงสีเขียว ดอกสีเหลืองสด โคนกลีบออกดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอด แคบยาว ปลายจะแยกเป็น5แฉกนะคะ ปลายกลีบดอกมนใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางของดอกเนี่ยประมาณ 5-8 เซนติเมตร การขยายพันธุ์ของต้นบานบุรีนะคะ ถ้าทำกันแบบง่ายๆ นั่นก็คือการตอนกิ่งและปักชำ ประโยชน์นะคะของบานบุรีสีเหลืองเนี่ยก็คือใช้ปลูกเป็นไม้ประดับตามสวน ริมถนน ริมทะเล ตามทางเดิน หรือจะปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ ต้นบานบุรีนะคะ เขาออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ และโดยเฉพาะช่วงฤดูร้อน เขาจะออกดอกมากเป็นพิเศษ ดอกบานบุรีนะคะ ก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาสค่ะ ดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะ มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะ บานบุรีสีเหลืองก็เป็นพืชมีพิษค่ะ การใช้เป็นยาสมุนไพรจึงต้องอยู่ในความระมัดระวัง เพราะทุกส่วนของต้นบานบุรีสีเหลือง ใช้ปริมาณน้อยเป็นยาระบาย และทำให้อาเจียน และถ้าเรานำมาใช้มากๆ ก็จะมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายอย่างแรง ทำให้อาเจียนไม่หยุดค่ะ ร่างกายอ่อนเพลีย และอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เรามาดูความหมายของดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะเขาสื่อถึงอะไรบ้าง ดอกบานบุรีสีเหลืองเนี่ยสื่อถึงความสุข ความสมหวังในความรัก ดอกบานบุรีนะคะ เป็นสีเหลืองที่สดใส จะช่วยเพิ่มความมีชีวิตชีวาในบ้าน และดอกสีเหลืองเนี่ยนะคะ ของบานบุรีเนี่ยเป็นดอกไม้ยอดนิยมในงานเฉลิมฉลองและเทศกาลต่างๆ สุดท้ายนี้นะคะพี่ไก่ขอขอบพระคุณคุณวรุตามากๆนะคะ จาก YouTube ช่องชีวิตเรียบง่ายบายวรุตาค่ะ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ